สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับ ระบบ ช่วยลงทางลาดชันนะครับ ก็ระบบตัวนี้นะครับ ก็กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ก็ ตรงไอคอนนะครับ ตรงนี้นะฮะเริ่มทำงานนะครับ ก็ระบบ FCM ระบบอะไรต่างๆ ก็หยุดการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบนะครับ ก็เดี๋ยวใส่เกียร์ดีนะฮะแล้วก็ปล่อย อันนี้ชันประมาณ 30 องศานะครับ ระบบทำงานนะฮะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งนะครับ ก็ระบบทำงาน เราแค่ ประคองพวงมาลัยเฉยๆนะครับ เดี๋ยวระบบ จะทำงานให้เอง ระบบ ระบบนี้นะครับจะอยู่ในระบบ ขับเคลื่อน4ล้อนะฮะ เราสามารถเลือก <coughs> สภาพถนนได้นะครับ ตัวนี้ ใช้เป็น 4HLC นะครับ ก็ถือว่าทำงานได้ดีมากนะครับ นี่ก็